สวัสดีครับวันนี้ อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับ ก็ เปิดน้ำรดเจ้าทุเรียนนะครับ พร้อมกับอาวุธคู่กาย นี่ อาวุธคู่กายครับไม่มีเจ้านี่นี่ เหนื่อยกว่าเดิมนะครับนี่เลย เอาไว้ทำอะไรล่ะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ว่าไว้ทำอะไรนะครับ โอ้แดดร้อนมากครับ ก็ สงสาร น้องทุเรียน น้องเงาะต่างๆนะครับไอ้นี่ ครับคือเหล็กเปิดน้ำของผมปึ๊บนี่ครับ น้ำกระเด็นนะนี่ ในร่องก็จะปลูก มะม่วงแซมด้วยนะครับ รดน้ำให้น้องเงาะนะครับ อากาศร้อนมากครับ30 กว่าองศาได้มั้ง นะครับ ทุเรียนผมก็ เริ่มแตกยอดใหม่นะครับแต่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ โรคทุเรียนก็เยอะนี่เป็นราใบเปื้อนนี่เห็นไหมครับ ราใบเปื้อนราใบจุดนะครับเดี๋ยวก็ ผมจะ รดน้ำเสร็จจะทำการฉีดยานี่ฮะเห็นไหม ติดตาม ดูแลนะครับมีปลายใบไหม้ด้วยนะครับ เนื่องจากอากาศร้อนมากนะครับ ผมก็จะมา เดี๋ยว ก็จะมาปรุงยาฉีดน้องนะครับ น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับว่าฉีดอะไรบ้างนี่ครับ รากาบใบเหลืองต่างๆนะครับ ก็ต้องคอยดูแลนะครับ มีมะม่วง หลงมาด้วย แม่ทำไปเกลือมากินนะตอนนี้ท้องเสียได้ แต่ก็น้ำลายสออยากกินมากๆนะครับ ก็มีครับมี นี่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับราใบเปื้อนราใบจุด เดี๋ยวฉีดให้น้องนะครับ ดูแลน้องโคนใหญ่นะครับเรียน4 ปีกว่า นี่ ไล่รดน้ำครับ ดูแลไปทรงพุ่มสวยนะครับ สวยบ้างไม่สวยบ้าง ก็มีบ้างครับคนทำ ตัดหญ้าหมดแล้วครับก็รดน้ำใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานอันนี้ซ้ำรดน้ำรอบสองนะซ้ำน้ำรอบสอง ซ้ำไปนี่ครับ ราใบเปื้อนไหม ก็ดูแลครับ เดี๋ยวก็ ทำการฉีดยาให้น้องซะนะครับสงสาร ร้อนเหลือเกินผมยืนตากแดดแป๊บเดียวยัง ร้อนมากนะครับ นี่ น้องยืนเทอเมิงทางแดด ท่ามกลางแดดนี่ วันหนึ่งเป็น10 ชั่วโมง ครับ อากาศสระแก้วตอนนี้ร้อนครับร้อนร้อนร้อนมากๆนะครับ ก็รดน้ำด้วยเนี่ยครับหัวสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์นี่ สปริงเกอร์ นี่รดให้น้องเงาะ ผมก็ให้น้ำเฉลี่ยอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเปิดน้ำครึ่งชั่วโมงนี่ นะครับพอทางใต้ต้นก็อยากจะลงไปนะครับ ไปอยู่กับน้องเลย ให้เปียกไปเลย แต่มันจะกลัวดำกว่าเดิมนะครับแค่นี้ก็ดำพอละ <laughs> รดน้ำไปนะครับเห็นผลผลิตเห็นการเจริญเติบโตของน้องเราก็ดีใจนะครับ ดีใจแล้วนะครับ มาก ปีหน้าพอจะได้ เห็น เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ ทำให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วรดน้ำไป รดไปนะครับพร้อมอุปกรณ์นี้เลย ผมยกล่อง กระชุ่มกระชวยในน้ำนะครับ ได้น้ำก็กระชุ่มกระชวยกันไปนะครับ เงาะก็ปลูกง่ายนะครับปลูกมาก็ถึงเวลาน้องก็ออกลูกเอง นะครับก็เก็บขายเก็บกิน ปีนี้ก็พอขายได้นะครับเงาะประมาณ30-40 ต้นก็ได้ประมาณ 20,000 บาท ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ดีอยู่ 20,000 กว่าบาทหลังจากเปิดน้ำเสร็จเราก็ มานั่งพักครับหลบแดดนะครับ เดี๋ยวมันสีเมียงไปก็เดิมนะครับมันสีดำไปก็เดิมนะครับ เป็นชาวสวนก็ต้องดำแต่บางคนเขาผิวขาวกรรมพันธุ์ก็อาจจะขาวก็ได้นะครับ นี่ร่มผมนั่งพักนะครับ โอ้นะครับบรรยากาศอยู่ในร่มก็ร่มเย็น ปีหน้าเผื่อ เพื่อนๆมา ทำการ ชิมเงาะชิมทุเรียนในสวนก็จะมีร่มให้นั่ง ลมพัดแรงๆนะครับแต่ไปยืนตากแดดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โอเคครับวันนี้เท่านี้ครับวันนี้ผมก็รดน้ำตามเคย ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามใหม่แล้วก็ติดตามเก่าเข้ามาดูเป็นกำลังใจให้ผมก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ